คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
นี่เห็นบ่
อ้าวอื้อหือไปวะล่ะ
ไปไปไป
ต่ำฟ้าที่เขาบ่เนาะ
ได้ไปหาอะไร
เอาละ
อ้าว
ไปเจ๊
เปิดสารออกอย่างเงี้ยเออบ่ายไฟอีกแล้วเหรอที่นี่
น่ะ
ไหน
สารเนี่ย
เฝ้าเปิดเฝ้าหยังเสียว่าท่านได้บายอยู่
สี่
ธนว่าโอ้ยเนาะสี่สองไม่มี
สี่ห้า
จักใบนี่
ห้าใบแล้ว
ห้าใบป้าดตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวของเก๋ลงจะไป
เดี๋ยวจะนับให้เบิ่ง
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อันนี้ก็เลยคือเป็นอะไรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคอ่ะ
ก็กับเมื่อนึงก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของเก๋หมื่นหนึ่งกันบ่
แกงแกง
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบอืม
อ๋อโอ้คือขึ้นงามแต่สี่ห้าหกนะ
คนมักอันไหนก็ขึ้นอันนั้นเนาะเงินเลยคนมักแท้อันเหมือนขึ้นอันไหนกัน
อือหือ
อ่ะแรงนะแรงห้าร้อย
ไปวะเนาะซีเนี่ยมันสั้นแห้งกว่านี้ <laughs> อันสั้นแห้งมันบ่ค่อยไปเด้อันสั้นค่อยๆมันไปนะ
หกสี่หกสาม
ยากเยอะบ่แม่งเท่าไหร่
หกสี่
สิพาไปเที่ยวน้ำหนาว
เอ้ย
ไปกางเต็นท์จิบกาแฟ
หกสอง
แม่ว่า
ทั้งหมด
เอาละหกสอง
ว่าก็ได้
หกสามอืม
อืม
เจมเอาปะ
เจ้
บ่
พาปาก ตัวเดียวอะนะ
นี่เราลงเราเต็งห้า
เปิดเลย
ก็ถือแขนแขนผู้เดียวแต่ว่าที่นี่
เรียบร้อยหกสาม
หาสาม อันนี้กิน อันนี้กิน อันนี้กิน
อืม
กิน
หกห้าสาม
อืมแบบที่นี่
เพื่อนหนึ่งลงหกสามคนหนึ่งลงหาสามเลย
สี่พันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้เท่าไหร่เนี่ยที่ไรเนี่ยหมื่นหนึ่ง
ได้อยู่หรอกหมื่นหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเสียไปก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป อันนี้เท่าไหร่
ห้าใบ
ห้าไปแยกจากมือใจไหลแท้ลูกหลาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาจะหาหก แต่ละสันจะเอาไปคิดถึงมันที่หากันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาโอ้ยหั่นน่ะอืมเจ๊ก็ยังลงมาอยู่นะหาสามก็ได้โอ้ยเนาะ
ลงไปซื่อ
อ่าลงอ่ายังลงมาให้ให้ถืออยู่เด้วเนี่ยเอาดูกระดานอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบห้าสี่ห้าสองสี่สองหกหายบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยว
แม่น
เปลี่ยนเลย ใส่นี่เลยหกเป็นสี่เท่าไหร่เนี่ย
แม่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊
ซ้ำนี่ละ
ทั้งหมด
ๆอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
เอาว่าเอาดิ
ขาดใจ
เปิดหาสี่สองเรียบร้อย เต็มเครื่องบ่บาทเนี่ย
หาที่สองเมื่อกี้เขาเรียนหาที่สอง
โอ้ยหาสองคือใส่สองขางวะเกียร์ใส่จักวัน
หาใบ
หาใบโอ
โอ้ยโมคาเด้โมคาเด้
้ หาใบมันใส่ได้หกใบเนาะ
อืม
เออหันไปใส่ได้หก
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นก็ได้อืม
อ้อข่อยถึกหลายอยู่ดอก
หมื่นหนึ่งหนึ่ง
ข่อยลืมแนม
สองสามสี่ห้าหก
อืม
กากบาทไว้นะข้างหนึ่งแหม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งสองเข้าไป
แม่น หกเอียวคือกัน
นั่นเต็ม
สิบเอ็ดยังเสียเงินอยู่เลย
สิบเอ็ดแล้ว
โอ้ยตายเสียนะสิบเอ็ดเสียเงินเสียกันเลย
เออค่อยใส่ที่สองเนี่ยนะหาที่สองเมื่อกี้ฮะค่อยเล่นนะตาเราหาค่อยบอกไว้มาบอกน้ำกล
อันนี้ วันนี้เท่าไหร่นะหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บอกว่า หาหกวันนี้ว่าสี่หา จะมือมักเอียงอะไรวะ
อืม
อันนี้เต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าอืม
อันนี้อันนี้เต็งหาไว้บ่เนี่ย
แมน
จ่ายเต็งหาเนาะ
อืม
เอ้
สองหมื่นห้า
ยหาสอง
หนึ่ง
อืม
ลงสองข้างว่าได้แนมไหม
สองสามสี่ห้าหก
บ่ใส่สี่สองเนาะคันแม่นแนวเขาสิใส่สี่สองแม่นบ่
เจ็ดแปด
เออ
อืม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ใส่สี่สองหั่น
อืม
กัน
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่ยี่สิบห้าโอ้จะมืดจกอีกแล้ว
เห็นหาสองฟังพุ่นล่ะ
อันนั้น อันนั้นไล่มาได้
ห้าใบ
ห้าพัน
ห้า ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าแขนขนาดสิบเอ็ดเสียเงิน
หกใบห้าพัน จะมักหลายเสียเขากันยังวะ
สิบเอ็ดเสียตังค์ตัวนี้
แค่แม่แล้วก็บ่ไปเนาะ
หกสามลงเท่าไหร่อะ
ห้าใบ
ห้าใบอืมตัวนี้มันพันหนึ่งหกห้าสองห้าสอง
ใช่ไหมหกนะให้ไปใส่
บ่มีผู้รับเหมาเลย
บ่มีผู้รับเหมา
เจ๊คือบ่เหมา
อืมสิว่าจ่ายเงิน
โอ้
เจมีไง
เดี๋ยว
ย
จะบอกเออหาสองออกใส่หกสามเฮ้ยใส่หกสองเลยเต็งสองมาเต็งหก
อืม
เนี่ยเอาง่ายๆว่า เอาไว้หั่นละเนี่ยนี่บ่เอาแต่ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าบ่นอกนั้นเอาไว้เลย เอามาใส่หกสูงเต็งหก
อืม
อืมนอกนั้นหนึ่งสองสาม
อืม
หกสูง ตัวนั้นมาเต็งหก
อืม
อืมนั่นแหละอยากให้เมาเดี๋ยวเมาให้เดี๋ยวจัดไป
เหมาบ่หมดเว้ยคักแล้วบัดนี้
สามเอียวบ่มีจักตัวเลย
บ่ถือจักคนเลยบัดนี้
มิดแจ็ค
มาถึงแค่คน
กินมาได้เนี่ย
เกี่ยงเลย
บ่บัดนี้พากันลงกับหกเลย
อืมเสียทุน
อืมคักบ่บัดนี้
ทำมือแตกจะปอกเลยวะ
ยึดก้นหมดเลย
คักบ่ทีนี้เจี๊ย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 อืม
หก
ติดก้นกับนอนข้าง่แปด
อาเทโ
ไป
เอิดเติด
ท
อืม
ห่วย
อ๋อ
เจ้ามือนี่แหม
โอ้ยสันนะ
เฮ็ดมาจั่งใดมาสามเอียวบ่เด้อ
อืม
โอ้ดีเถอะนะ
เอามาที่นี่โอ้เอาใส่
ฉันตลบหลังอีหลีเจ้ามือ
ใส่ถุงกันเด้อบัดที่นี่เออโจกออกมาคักแต่ใส่ถุงคือเก่าอืมขอจังสิจะขาเปิดนะอืมพอพอพอเลยเนาะ
ฮะ
พอ
หาเปิดก็เมื่อบ่ได้เพราะว่าบ่ทันได้
อืมเอาเนาะเมียแล้วนะ
ว่าสิเช้าก็เมื่อแต่ตัว
ลูกค้าเสียหลายบ่ได้เด้อเด้อ
เอ้ย
เอาแรกนะ
ขอแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะอืม
แรกกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบเพิ่นยกสูง
ที่เขามีบกไก่เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่สามเอียวหาเอียว
มา
เจ๊เจ๊
เป็นหกสองอันน่ะ
หกสองบ่หกสองกับหกสามหกสองกับหกสามเนี่ยเอาไปใส่ตามสองเลย
หกสองกับหกสาม
อืม
หกสองกับหกสามใส่ตำสองนี่เด้ซุ้มมันนี่เด้
ยังละสี่ใบ
ตามซอง
นอกนั้นบ่เอา
เพิ่นเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสินะนับเอามาใส่ตามซองมัน
แม่น
อืม
เอามาอีกก่อน
อย่างละสี่อย่างละสี่ใบ
อ่าอ่าเอา
แปดใบสองหกห้าสาม
อ่านเห็นบ่นั่น
หกห้าสามรู้เรื่องไปอยู่ตามเอียวเลยบาดนี้
อ่าเอา
อืม
นี่เด้บอกว่านี่
บ่ของข่อยล่ะข่อยมัก
ทั้งหมดสี่สี่ห้าหก
ห้าสามห้าสามเอียวหรือห้าสามสอง
สี่ห้าหกว่าสั่นอืม
หกห้าสามบ่มี
โอ้ย
นิ้วมือปล่อยอีกแล้ว
จะมาปอกอีกแล้ว
จอกอีกแล้ว
โอ้ยหาที่นี่
อิหยังวะอาเทโท
อีหยั่งวะสองเอียวสามเอียวกับมิดมีแต่เอียวเดียว
หกสองดีนะบ่มาหก
อืม
หกสองหกสาม สั่นก็เสียเงินเลย
โอ้เจ๊เจ๊เจ๊
พออยู่หกสองเอียวบ่ได้เล่นนะหกสามเอียว
ซองก็บ่ขึ้นเนาะ
ดีแต่เสียแต่กำไรยกเสียทุนเจ้าของ
เออ เอาบางที หกสองเอียวบ่ได้แต่นะหกสองอันนะ
ฮะอืมมาเบิ่นหกเสือ
เอา เปิดสุดท้ายเนาะ
ยก ยกสูงออกต่ำยกต่ำออกสูง
มันเสื้อกับบ้านนะ
เอาเอาเจ๊เจ๊ใส่กระเป๋าอีกกันเด้อตาเนี่ย
อื ม เต้นจั่งซี้
เตือนจังสีแม่นแนวใดล่ะเตือนจังสี
จั่งใดน้อออกสูงออกต่ำ
เออเจ๊เจ๊อืมเอาขออีกสักสองเปิด
เต้นโพดนะ
ปราบลูกค้านะเฮ้อ
อ่าแบบนี้ละมาต่ำละบาดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
มาต่ำละมาต่ำแล้วสามเอียว
อ๋อ
หาซองลงแล้วเด้อหาซอง
อ่าสองบ่ลงหรอก
ว่าบอกไว้
ลงพาปากเลย
ทั้งหมด
ทั้งหมด
หาสามกัน
ทั้งหมด
หาสาม
ห้าสองจังหวะ
ว่าเลยอ่าโอ้
ห้าใบ
หกห้าสามหนึ่งสองสาม
เอาอันนี้ อันนี้หกห้าสามบ่
อืม
โอเครับหกห้าสาม
หกหาสามแม่นบ่
อ่า
เอาแต่โซนไหน
นี่สี่เห็นไหมหกห้าสาม
สี่อันน่ะ
อ่าหกห้าสาม
เอาไปอยู่ผ้าปากคือเก่า
โอเค
เออ
อ่า
เอาไปอยู่ผ้าปาก
โอเค ดูเรื่องทุกมื่อนี้
เอาง่ายๆว่าเอาไปอยู่ผ้าปากหมดเลย เออ ตัวเต็งนี่อยู่เต็งต่ำเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเต็งนี่อยู่กักสามต่ำเนี่ย
ทั้งหมด กักสามตำครับ
กักสามต่ำ
ทั้งหมดผ่าปาก
ทั้งหมดอยู่ผ้าปาก
โอเค ดูเรื่อง
เออ ดูเรื่องเด้อเปิดเจ้
เอาเปิดเปิดเปิดที่นี่อ่า
เบิ่งดูเจ้า
อ่า
กับข่อยวัดกันดูผู้ใดสิแม่นเรียบร้อยเป่าเอียว เรียบร้อยอยู่ผ้าปากเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เนี่ยเจ๊ต้องจ่ายนี่หัวเดียว เจ๊จ่ายห้าใบเท่านั้นละตัวนี้กัก
อ่า เออเดี๋ยวใจหาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเต็งต่ำ
กักสามต่ำข่อยกินต่ำเจ้าต้องจ่ายข่อยมาอีกหมื่นหนึง
เต็งต่ำได้เลยนะ
อืมเท่านั้นละรู้เรื่อง
หุ่นจะหัวใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยเสียดายเอียวไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสองสอง
ทิ้งไว้ได้ไงเนี่ย สวัสดีเจ๊
อืมโอเค
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เอาหมื่นเจ็ดจะมือซ่อมอีกหมื่นเจ็ด
ต่อมาอีกหมื่นเจ็ด
อืม
ตามสีเอี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอะ
มีหาโตก็จะเอาปืนมาเหมือน
โอเค
โอเคอืม
อืมเจมาบัดนี้เจเจ้า
เจ้ามือของเลยเจ้ามือฟ้าเดียวสามก่อนยังไม่ได้เงินอยู่ตอนนี้
จ่ายยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งต่ำหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น อืม
สองหมื่น
แล้วก็ต่ำเอียวหาพันได้หมื่นห้ารวมทุน
อะ
โอเค
โอ้ยเจ๊โมไปได้เงินแล้วว่าหั่นนี่เจ้ามือเออ
มันก็บ่ได้
ไม่น่าเลย
เจ้ามือได้กินหมดแล้วเลยว่าหั่นนี่
บ่ได้ดอกบ่ยอม
อ่า
ว่าไล่หาทุนคืนอยู่
อืม โอ
แหมค่อยๆนี่หกบาทนี่มาสองเม็ดบาท
้ โอ้นี่ล่ะลงเอาโลด
นั่นหกอีหลีหกกับสี่ตาเนี่ย
ว่า ว่ามันพลิกแล้วบ่บัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่เต็งหมดเลย
หาค่าน้ำมันจักแสนกัน
จักแสน
โถคือสิอะไรเหรอ
เอานะกัน
หกสองคะแนน
เออไปหลายคืนเนาะอืม
มันหกหยังเท่านั้นละ
อืม
ค่าโรงแรมบ่เอาติ
อืม
สิพาไปสิไปภูภูกระดึง อืมอืม
ไปบ่ปีใหม่
ภูกระดึงไปกางเต็นท์จิบกาแฟเย็นๆเอา
บ่
เออ
กาแฟสดไป
ไปเล่นอยู่พุ่นเลยเนาะ
ไปบดเลยเออ
ไปเล่นอยู่พุ่นเรา
เออเอาโคกหินในความเขาตำกาแฟสดอั่นกิน
เออ
โอ้ยแท้โอ้ยดิน
กันเลย
พกเงินไปจักห้าแสน
เออ จักห้าแสนพอดีอืม
เขาสิดักปลดกลางทางเลย
เขาเอาไผ่ไปพร้อมเนาะอืม
บ่ก็ ก็ยามอันนี้ก็จั่งอันนี้กด
อืม อืม
ATM โอนให้กันก็ได้ดอกยามเอาพกไป
อืมเอาเอาไพ่ไปไปเล่นในเต็นท์พร้อมเนาะบ่ต้องเอาไฮเอาไฮโลเนาะมันมันมันเสียงดังเนาะ
ฮ้วยบ่ได้เล่นไพ่บ่
แปลกแรงแปลกแรงเอง
มาหก
เป็น
เออ
สอง
เอาเขาไปตีดัมมี่กันซะละ
บ่ได้ อืมไปพอ
เนี่ยตีแล้วมีนะ
เดี๋ยว
เออ
นี่เลยตัวนี้ห้าสามห้าสองเอามาอยู่หกสูงเลย เต็งกับหาสามนี่มาเต็งหก
อ่า
เออ
หกสูงตัวเดียวกับเต็งหกสามันมันวะ
เออ บอตัวนี้บ่เอา
นะ
สองอันนี้บ่เอาเอาแต่เนี่ยค่าตัวนั้นอยู่หกสูง
อ่าหกสูงเต็งหกอ่า
เต็งหกอืม
หกสูงเต็งหกเจ้
บอลพอละ
ทั้งทั้งหมด
มีที่เดิม
กินแล้วยากแล้ว
น่ะอยู่ซ้ำนั่นแหละเพราะว่ามันจะมาหกห้า
บ่ เอาเปิดให้ขึ้นให้
เอี่ยว
หกหายโยเอียวสามสองเลย
โอ้โดนกลางหาสาม
เอ้ย
ตัวผอม
ตัวนี้ว่าได้เอาได้
ปวดท้อง
ได้เต็งหาอยู่
กิน เอานับไป อันอันนี้ก็กิน
หนึ่งสองสามหกใบ
อันนี้ก็กิน อืมอันนี้ก็กิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืม อืม
เงินสี่
อันนี้
อะเดี๋ยวค่อยจ่าย
กินก็กิน
ในเต็งหาอะซ้ำอยู่
เดี๋ยวจะมาจ่าย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
มือหนึ่งเนาะล้ม
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งแล้วก็หมื่นหมื่น
มือหนึ่ง
อ๋อสองหมื่นพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง
อืมหกคอยอ่านหกหาเอียวมาหาสามเอียวเลยหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
ใส่ว่า หกหายเลย
หกดิ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคจะมือกันไม่ไรกำไรอยู่
หกอยู่ข้างข้าง
โดน โดนหาสามเต็มเต็มเลย
โอ้
ทั้งกัก
ทั้งกักทั้ง
ย
ทั้งโตด
ตดเลยไอ้นี่เมื่อนซีบ่ไอ้ติงไอ้กักอะหนึ่งสอง
ยัง จากหมื่นสี่
สี่
สามสี่ห้า
สองหมื่น
แล้วก็
หก
แปด
ไปเลยตดอืม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ไปลงค่ะ
ของอ่านแล้วลงอะ
สามสิบสี่ อ๋อจะเอาจากนี้ไปบ่หมื่นสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าขอเต็งหมื่นสี่ไป
แมน
อืม
ไอ้ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่เด้อหกใบเด้อของไอ้ผู้ใด
ของเจแล้ว
หกใบกับสามหมื่น
ของเจอีกบ่
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
โอ้
มื้อนี้คือบ่แต่งตัวสวยวันนี้
เอาดูกระดาน
น่าเอาเว้ย
บ่
เนี่ยมันจะแตกให้
คืออยู่ คือคืออยู่คือสุดคาคิงสุดได้เลยนะ
อ๋อสองเอียวเลยเดี๋ยว
อืม
อ๋อสิหมุนมาใส่ตำเอียวหมดแล้ว
อืม
อันตรายได้อันหาย <laughs> เออแต่ว่าหกหาเนี่ยว่านามาแล้ววะบ่เอาแต่หาน่ะหกหาสองใบให้ตำเอียว
ทั้งหมด
หาสามเดี๋ยว อันนี้ได้บ่
ทั้งหมดเลย อ่า
บ่เหลือไว้แต่หาเอียวอะ
เนี่ย โอ
เออเหลือไว้แต่หาเอียว
้ เฮ็ดทีไรแท้
นอกนั้นอยู่ผ้าปาก
เจออยู่ข้างปาก
เหลือไว้แต่ตำเอียว
นี่เด้อันนี้กับผ้าปากก็มาเนี่ย
อยู่หาผ้าปากก็ยังว่าเหลือไว้แต่หาเอียว
โอเค
กับเต็งห้าห้าเอียวเต็งห้าไม่เอา
อ่า
นอกนั้นอยู่ผ้าปากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะว่าบ่ลงทุนว่าติ เต็งต่ำ
เอานี่
เอาไหมเจ้
เอามาเนี่ย
เต็งตามเอาไปเต็งสูงเด้อ
บ้าน
หนึ่งอันอันอันนี้เพิ่นเอาเบิดแล้วแต่ว่า
พาปากเพิ่นพาปากแล้ว
นั่นอยู่อยู่พาปากแล้วเจ้าสิมาไปใช้
เขาเขาพาปากแล้ว
เอาไปหกห้าสาม
หกห้าสามโอเคเอาคืนมาคือเขาวะ
อืม มาอยู่พาปากคือเก่าได้เรียนเออเต็งสูงมาเต็งต่ำคือเก่าเด้อได้เรียนกันได้เจ้เด้อ
โอเค โอเคได้เรียนกันอืม
อืม
เออเปิดเรียบร้อยว่าพาปากเต็มเครื่องข่อยว่าบาดเนี่ยเจ้า
อืม
อือหือสามเอียว
เรียบร้อย
เดียว
เออกินได้หาเอี้ยวไปนอกนั้นถือว่านี่
เต็งสองเอียว
อันนี้กินแน่เนี่ยอืมหาเนี่ยว่ามีเนี่ย
กินไปโลด เพราะว่าข่อยบ่ได้เอา
เอาบริษัทยังนะ
ข่อยใส่สองเอียวเน้นๆได้ปะ
มา
อืม
สองเอี้ยวจะบ่ถึกนี่นี่ตัวเจ้าสิจ่ายนี่
บ่แม่นบ่ถึง ข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างละหมื่นเอาละเจ๊ต้องจ่ายนี่แหละจำนวนซ้ำนี่แหละกับ
ใส่สองเอียวเน้นๆแล้วออกสามเอียว
อืม
เจ้ามือ
หนึ่งสองสาม
ซ้ำกันกับเจ้ามือ
ทำกันละเปอร์เซ็นต์
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
ซ้ำกันกับเจ้ามือเดะเลยเพราะว่า ข่อยเมามารวมเบิด
แต่งตาม
เจ๊ก็เอาอิงต่ำขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็ผ้าปากขึ้นมานำกันเบิด
ไป อันนี้สองใบหนึ่งสองสามสี่เอาเอาไปสองใบอืมขึ้นไป
เอา
ตอนเขาเอาไปขึ้นต้น
ยังคือว่าคือว่าสองใบ
พอเอาขึ้นไปตอนแรกมัน
เอา
มันมันมีแยกอยู่นี่สองใบ
ท่านจะพาปากว่าแม่นติ
มันมีอยู่สอง
อยู่แล้วไง
อ๋อ
ใบ
ที่เจ้าเอามาจากหกหามาใส่ตามเอียวหั่นเด้
อ๋อ อ๋ออ๋อเออโอเคโอเค
พอขึ้นไปตอนแรกมันท่านจะพาปากว่าแม่นติ
พาปากข่อยเมาก่อนหมู่เลย
พาแล้ว
เมาแล้วเมาแล้ว
ข่อยเมาแล้ว เจ้าเอาไป
จะเมาแล้ว
บ่ทันได้พาปากไหนข่อยเมาก่อนเจ้า
อืม
เจ้าเมาขึ้นมาข่อยเลยว่าได้เลย
เจ้าเจ้าเจ้าเสียเสียอะไรก็จะมืออยู่
ข่อยตีขึ้นเบิดเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ยสิพาอะไรเนี่ย
เสียหลายก็แค่สองใบนี่แหละ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ก็ซ้ำกัน เสียซ้ำกันนั่นแหล้ว
แม่น
เสียอะไรก็จะมือเดี๋ยว
เสียซ้ำกัน
เสียทุนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามหมื่นอ่ะ อีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเจ๊บัดนี้เจ๊เจ้า
หนึ่งสองสามสี่จักใบ
เอาตัวนี้มาสักก่อนสองใบ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่
เออวันนี้เอามาสิบใบวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบคือยัง
เอาข่อยผ้าปากมัน
สิบใบ
จ่ายวันนี้ยี่สิบใบบัดนี้
เออจ่ายอีก
เอาเต็งต่ำก่อน
เอาง่ายๆตำเอียวสามหมื่น
สิบหนึ่งสองสาม
จ่ายมาสามหมื่นรวมทุน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืมติงต่ำหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
เต็งตำหมื่นหนึ่งสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตำสามอีกสี่หมื่นจบที่นี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นี่
อืม
นี่จ่ายเพิ่น
อันนี้หมื่นหนึ่งได้หมื่นหนึ่งได้สี่หมื่น
ตำสามสี่สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
สามหมื่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอืม
สิบ
อืม
ไป
อ่ะสามเอียวอยู่แค่นี้
สามเดียวเนี่ย
สามเอียววันนี้
ที่ว่าว่าก็สิให้ยายเบิดมื้อติเมื่อยคือกันเด้
โอ้